บางครั้ง ธรรมะท่านก็สอน ให้เราเป็นคนไม่ประมาทรีบเร่งอันไหนที่พอจะทำได้แล้วก็ทำตอนนี้ ท่านบอกว่าเหมือนคนที่ หัว ติดไฟอยู่บนหัว ต้องรีบดับ นี่ก็อย่างหนึ่งอีกอย่างหนึ่ง ท่านบอกว่าให้รู้จักขันติบ้างให้มีอุเบกขาบ้าง บางครั้งก็ฟังดูมันขัดกันแต่ที่จริงมันไม่ขัดกันเพียงแต่ว่า ต้องรู้จักให้มันสมดุล เหมือนช่างแก้เครื่องยนต์ เช่นเครื่องบิน นึกถึงสมัยที่เรา จะบินออกไปพอถึง ประตู ที่จะขึ้นเครื่องเขาก็ประกาศว่าเครื่องบินมันเกิดปัญหาทางเทคนิค ช่างก็ต้องแก้ก่อนที่ขึ้นจะเครื่องจะขึ้น ที่ในใจนั้นก็อยากจะให้เขาแก้เร็วๆเราจะได้ขึ้นให้มันทันเวลาอีกใจนะบอกว่าให้ อย่าเร็วเกินไปนะ ให้แก้จริงๆ อย่าทำพลาดถ้าทำพลาดเดี๋ยวเกิดเครื่องอยู่บนนู่น อยู่บนฟ้าเอาเกิดเทคนิคนั่นก็เขาไม่ได้แก้จริงๆก็เสียขึ้นเครื่องก็ตกลงมา เราไม่ต้องการอย่างนั้น เพราะฉะนั้นต้องการให้ช่างทั้งเร็วด้วยทั้งช้าด้วย ก็หมายความว่าให้ละเอียด เป็นผู้ช่างสังเกต ที่จะสังเกตได้ก็ต้องทั้งเร็วด้วยทั้งช้าด้วย ช้าหมายความว่าเราไม่ได้รีบเร่งจน ข้ามไป สิ่งที่ควรจะสังเกต ที่เร็วนั้นหมายความว่าอะไรที่ละเอียดโผล่ขึ้นมานิดหนึ่งพับให้รู้จักทันทีให้สังเกตทันที เพราะฉะนั้นในการภาวนาก็ต้องรู้จัก ให้เร็วด้วยช้าด้วย นึกถึงวิชาอะไรที่เรา ต้องใช้ฝีมือของเราที่เราเคยอบรมแล้ว ถ้าเป็นคนช่างสังเกต เราก็เอานิสัยนั้นมาใช้กับการภาวนาของเรา นั่นแหละเราจึงจะได้ผล อย่างเช่นเราอยากจะให้ลมหายใจที่เข้าออกนี่สบาย ทีนี้บางครั้งถ้ารีบเร่งเกินไป มันจะบีบมันจะบังคับให้ความสบายที่เกิดขึ้นมาพลอยเสียไปด้วย เช่นลมเกิดสบายตรงนี้เราจะให้มันแผ่ให้มันทั่วตัวให้มันเร็วๆแผ่ไปแผ่ไปมันบีบมันบังคับไปมันไม่ใช่สบายแล้ว ที่เรา แผ่ไปมันกลับเป็นแผ่ความไม่สบาย อย่างนี้ก็มี เพราะฉะนั้นต้องใช้ความสังเกตให้มันพอดี ที่เรียกว่าไม่เร็วไม่ช้าให้มันพอดีกับเหตุการณ์ เราใช้ความละเอียด ยิ่งละเอียดเท่าไหร่มันก็ยิ่งเร็วก็ยิ่งช้า หมายความว่าอะไรโผล่ขึ้นมาพับ รู้จักทันทีเพราะความสังเกตของเราละเอียดนั่นเรียกว่าเร็ว ส่วนช้านั่นต้องใช้ความสังเกตดูสิว่าถ้าเราทำอย่างนี้ผลจะเป็นยังไง ก็บางครั้งผลมันก็ต้องรอเวลาสักพักหนึ่งเราจึงจะรู้ ก็ท่านไม่ได้สอนให้วางอุเบกขาทุกสิ่งทุกอย่างบางสิ่งบางอย่างก็ต้องแก้ไข อย่างคิดดูใน อริยสัจ มันมีหน้าที่ทั้งสี่อย่าง ทุกข์ก็ต้องกำหนดรู้ก็หมายความว่าก็ต้องสังเกตว่าทุกข์มันเป็นยังไง ถ้าเจอสมุทัยก็ต้องละทันทีไม่ใช่ปล่อยให้เป็นไปตามนั้น นิโรธก็ต้องทำให้แจ้งขึ้นมา ส่วนมรรคก็ต้องเจริญ ทีนี้การเจริญถ้าเราเจริญผิดพลาดไปมันก็ไม่ดีอีก มันจะเกิดทุกข์ขึ้นมาเพราะฉะนั้นเวลาเราเจริญมรรคก็ต้องสังเกตทุกข์ด้วย เห็นการกระทำของเจ้าของมันทำอะไรที่มันไม่ดีให้มันเกิดทุกข์ขึ้นมาแม้จะเป็นทุกข์ละเอียดให้ปล่อยทันทีเลย พยายามค้นหา สาเหตุแล้วก็ปล่อย ทุกข์มันปล่อยไม่ได้หรอก แต่ปล่อยสมุทัยปล่อยเหตุ ปล่อยเหตุแห่งความทุกข์นั่นปล่อยได้ มันจะเข้าไปในครัว มีควันอยู่เต็มครัว ถ้าเราจะดับควันก็ไม่ได้หรอก ต้องหาว่าไฟมันอยู่ตรงไหนดับไฟนั่นนะควันมันจะหายไปเอง นี่ควันก็เหมือนทุกข์ไฟก็เหมือนสมุทัย เราดูควันมันอยู่ที่ไหนแล้วก็พยายามไล่มาสมมติว่าเราเข้ามาในบ้านอ้าวมันมีควันอยู่ในบ้านมันมาจากไหนก็ต้องรีบมาดูห้องนั้นดูห้องนี้อ้าวมันอยู่ในห้องครัว เข้ามาในห้องครัวอ้าวแล้วก็ไฟอยู่ในนี้ไฟอยู่ตรงไหน พอเจอไฟพับอ้าวดับ ส่วนควันนั้นมันก็จะหายไปเอง แต่คนเราส่วนมากไม่ใช่อย่างนั้นเกิดทุกข์อะไรขึ้นมาก็จะดับ ทุกข์ ปล่อยทุกข์ เหมือนกับว่าเราจะดับควัน โดยไม่ได้สังเกตว่ามันมาจากไหนแบบนี้มันไม่มีทาง ที่ควันนั้นจะหมดไปได้ เพราะฉะนั้นต้องช้าในการ ใช้ความละเอียด แต่ต้องเร็วในการใช้ความละเอียดเหมือนกัน ถ้าคิดอย่างนี้ได้การภาวนาของเราก็จะเจริญ ไม่เร็วไม่ช้าพอดี เหมือนนายช่างเขาก็ค้นหาอยู่ในเครื่องบินว่ามันเสียตรงไหน ก็ต้องใช้ความเร็วเพราะว่ามัน ผู้โดยสารก็กำลังรออยู่ แต่ต้องใช้ความช้าเพื่อจะสังเกตได้จริงๆ คือการภาวนาของเราถ้าคิดอย่างหนึ่งก็เหมือนกับว่า ไม่มีเวลาเลยต้องเอาตอนนี้เลยก็ไม่รู้มันจะตายตอนไหน คิดในอีกแง่หนึ่งก็ตายแล้วถ้ายังไม่ได้สำเร็จอะไรก็เอาชาติหน้าก็แล้วกัน ยังมีโอกาส แต่ชาติหน้ามันก็กว่าจะถึงชาติหน้ามันก็ไม่ทราบมันจะทุกข์แค่ไหนในระหว่าง เราถือว่าเอาเราสร้างนิสัยปัจจัยขึ้นมากันแล้วกัน แต่ว่าก็ต้องคิดเหมือนกับว่าเอานิสัยปัจจัยนี่มันสร้างยากนะ ถ้าเราไม่ใช้ปัญญาจริงๆ เอาได้ของดีมาแล้วก็ ทำเสีย ฉันบางคนก็สร้างบุญในชาตินี้ ชาติหน้าก็เอาเสวยบุญไม่ได้คิดจะสร้างขึ้นมาใหม่เพราะไม่ได้สร้างปัญญาด้วย ก็ยิ่งเสียใหญ่ ได้เงินได้ทองก็เอาใช้แบบเฉียบหายเลย เพชรเส้นบ้างอะไรบ้าง เลยความดีก็เลยกลายเป็นความชั่วขึ้นมา นั่นก็ไม่ดี แต่ถ้าหากว่าเราแบบทำแบบรีบเร่งจะเอาเป็น พระอรหันต์ในชาตินี้ให้ได้เลย บางทีก็กลายเป็นพระอรหันต์เด็บ เรียกว่าเผาก่อนสุก ก็ไม่ดีอีก เพราะฉะนั้นต้องใช้ความพอดีของเรา ทั้งเร็วด้วยทั้งช้าด้วย ถ้ารวมกันได้นะ การภาวนาก็จะเป็นไป ได้ผลตามที่เราต้องการ